ข่อยละฝันเห็นตาช้างมื้อนี้ก็เลยมาทำตามความฝันไอ้ชินกรพาขี่รถจากสารคามมาเบิ่งช้างอยู่สุรินทร์ระยะทางบ่สำคัญความฝันข่อยมันยิ่งใหญ่อยู่แล้วเอามาฮอดพ้อช้างโอ้ยตื่นเต้นดีใจบักคักข่อยรู้สึกความฝันเป็นจริงแล้วเบิ่งแน่ตัวบักใหญ่ยืนเก่งหูเก่งหางดุกดิกดุกดิกอยู่ว่าสิได้ออกบ้านก็บ่ายโมงกว่ามาฮอดนี่ก็เกือบสี่โมงแลงเจ้าสิปิดพอแห้งแล้วเพิ่นก็เลยเก็บค่าเข้ายี่สิบบาทปกติเพิ่นเก็บร้อยหนึ่งเด้บอกว่าบ่มีหยังแล้วเพิ่นก็เลยปล่อยเขามายี่สิบบาทมาบ่ทันการแสดงช้างก็เลยมาหาขี่ช้างก็ได้วะขี่ช้างนี่ผู้ใหญ่ก็คนละร้อยช้างชื่อหยังวุข่อยจำบ่ได้แล้วไปวางวันที่สามสิบอันก่อนปีใหม่หัวก็ได้มาลงคลิปให้ผู้เจ้าเบิ่งนี่เป็นช้างต้อนรับนักท่องเที่ยวเด้อเพิ่นเอิ้นมีช้างแสดงก็ช้างต้อนรับนักท่องเที่ยวควานช้างเพิ่นก็เว้าดีดีข่อยก็สัวเพิ่นคนหลายบ่จ้าเป็นจังไดจังซั่นจังซี่ข่อยก็โสเราไปช้างก็พายางอ้อมไปนี่แล้วก็โค้งขึ้นมาแต่ก่อนบ่เคยขี่จักเที่ยก็ขี่เที่ยแรกเพิ่นก็เป็นย่านๆอยู่ช้างก็เก่งหูพับแป๊บพับแป๊บนี่ช้างตัวแม่เด้ออายุน่าจะยี่สิบห้านี่ล่ะมันก็เป็นช้างในหมู่บ้านนี่ล่ะเขามาต้อนรับนักท่องเที่ยวย่างอยู่ในนี่ล่ะย่างบ่หลายมื้อนี้แล้วว่าย่างได้จักห้ารอบนี่ล่ะคนก็บ่ได้หลายปานนั้นก็บ่ได้ย่างไกลดอกย่างไกลๆแล้วก็โค้งขึ้นมาแต่พาลูกพาเต้ามาเบิ่งคือหยังนี่ช้างบักหลายตัวได้เบิ่งการแสดงคือสิดีเนาะเพิ่นถ่ายรูปให้พร้อมเด้น่ะถามว่าถ่ายรูปบ่แล้วเพิ่นก็เอากล้องเฮาลงไปให้เจ้าหน้าที่ทางหลังถ่ายให้ช้างก็ย่างดองเด้งดองเด้งดองเด้งได้ขี่ซ้ำนี่ก็มีแฮงแล้วคิดว่าแต่เด็กน้อยเจ้ามายางอ้อมบ้านขึ้นขี่ทั้งซ่านเราเด้ย่างอ้อมบ้านสิบบาทหมายตะกี้ว่าข่อยเข้ามาในนี่แล้วข่อยก็ยิ้มเปื่อยเปื่อยข่อยรู้สึกว่าความฝันข่อยเป็นจริงนี่เบิ่งแน่ก็เจ้าจอดเรียงกันยืนเรียงกันหลายๆก็มาพ้อพายอีหยังนี่ล่ะพายสินทรัพย์หรือทรัพย์สินนี่ล่ะหุ่นดีดีทรงงามงามเพิ่นบอกจับได้จับได้เพราะข่อยบายช้างตบอันตุ๊บใส่ขี้ดินข่อยละยานข่อยสะเดือดตื่นก็ตัวใหญ่คักเนาะข่อยหวัดดีช้างพร้อมเด้แล้วทั้งขานี่ก็จะเป็นพายทองใบว่าใบทองก็ช้างรู้รอช้างตัวนี้หุ่นสมาร์ทมาดแมนโก้ขนาดแต่ว่าตอนตุข่อยไปเพิ่นตกมันอยู่หือใดบุเจ้าก็เลยกันเชือกแล้วก็ให้แบบโยนอาหารให้โยนเอากินเขาไปแทนถ่ายรูปออกมานี่โคตรแบบสูงโลดูดีบ่คักเลยเจ้าเบิ่งน้ำมันอยู่กับมาพระเจ้าไหลตอนตุข่อยอยู่ลานจอดรถเลี้ยวเขามาเฮงป๊าดช้างหยังว่าตัวใหญ่หุ่นดีแท้ดูแบบโลขันคนนี่สิโลเลยบ่มีเพิ่นก็ทยอยย่างเมียแล้วช้างส่วนตัวนี้เพิ่นก็หิวอีหยังบ่เมียบ้านข่อยก็มานั่งเซาเมื่อยเซาแดดอยู่ข้างอันใต้ห่มกกอันนี้ล่ะแต่หม่องนี้ก็สิเป็นนั่นหยังบุแต่ว่าคนมาถ่ายรูปหม่องนี้เขาไปก็บ่มีหยังดอกทุกข่อยเขาไปครึ่งทางแล้วก็ถอยออกขึ้นมาถ่ายรูปแล้วว่าสิย่างเมียเห็นเพิ่นขายไอติมเลยแวะเข้าไปว่าสิไปซื้อนี่หม่องนี้เขาเจ้าน่าจะเอาออกไปเบิดแล้วบ่มีอีหยังเลยในนี่นั่งมาทางนอกว่าสิมาซื้อไอติมมาเห็นน่ะช้างหม่องนี้กำลังอาบน้ำให้ช้างน้อยข่อยก็เลยมาซื้อกล้วยเพิ่นเดี๋ยวไปป้อนช้างเพียเก่งหัวดุกดิกดุกดิกข่อยคือมักช้างเก่งหูเก่งงวงเก่งหางแท้จังช้างเต้นระบำนี่แหมก็เด็ดกล้วยให้เด็ดกล้วยให้ช้างน้อยอาบน้ำแล้วก็มากินกล้วยนำกันสมชื่ออีหลีสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่มีแต่โตใหญ่ๆงามๆตาฮักตาฮักอยากบายอยากลูบอยู่แต่ว่าย่านมักช้างแต่ก็ย่านข่อยเห็นอยู่ไสข่อยจอดอันให้แนวกินตลอดจอดเลี้ยงอ้อยช้างมันไปเบิ่งช้างใน ติ๊กต็อก หลายพุ่นแล้วมักช้างไพ่ดาวมงคลไพ่จุบแจงข่อยก็บ่ได้ไปจักเฮียนเพิ่นอยู่ไสก็เลยมาจอดอันนี้ล่ะพิพิธภัณฑ์ช้างที่โลกของช้างเขาเอิ้นว่าอ้อมแอมนี่เป็นหมู่บ้านช้างทั้งเบิดเลยดิรอบหน้าข่อยสิหอบกล้วยมาฝากหลายๆสิมาอีกอยู่เด้นี่มันบอกช้างขอบคุณครับขอบคุณครับ เพิ่นว่าช้างน้อยก็ตาฮักตาฮักเบิ่งแน่เพิ่นบอกว่ามามาถ่ายรูปเทิงถ่ายเทิงย่านทางหลังก็แกงหวงดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งข่อยละสะออนอยากเอาเมียไปเลี้ยงจักโตนี่แล้วก็สิมีช้างท้องเขาเจ้าแยกไว้ทางนี้อีกใกล้คลอดแล้วเพิ่นว่าข่อยก็เลยไปหิ้วกล้วยมาให้อีกหวีของเพิ่นทันได้มาข่อยย่านข่อยก็โยนให้ไปก่อนแล้ววะโยนให้โยนให้เพิ่นก็แกงหัวดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งนี่แกงหูแกงหางดีค่ะแกงบ่เซาแบบอยู่บ่นิ่งเลยของเพิ่นมาก็ถามเพิ่นเอาให้คามือได้บ่เพิ่นว่าได้ได้ได้ก็เลยป้อนคามือเลยน่ะแกงหัวดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งป้อนกล้วยช้างซะสิแล้วก็จนว่าสิค่ำแล้วบ่เมียบ้านเด้มื้อนี้ไปหาเลาะเขาในเมืองต่อนัดกับหมู่ไว้มาเที่ยวสุรินทร์จักสองมื้อจังสิเมียบ้านบรรยากาศยามแลงโอ้ยพระอาทิตย์ตกดินวิวดีคักมีต่ออีก อี พี สองเด้อจ้า